เทคนิคง่ายๆ ฝึกลูกยังไงให้นอนเอง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ๊กจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ฝึกลูกยังไงให้นอนโดยที่เราไม่ต้องกล่อมเลย คือ ขั้นตอนแรกก็คือก็จะมีการสร้างบรรยากาศในการนอนนะคะ ก็คือห้องนอนก็คือจะต้องเงียบสงบ แล้วก็ 2 อุณหภูมิในห้องนอนนะคะ ก็จะประมาณที่ 24-25 องศา อันที่ 3 ก็คือก่อนที่จะพาลูกนอนก็คือต้องเช็คก่อนว่าแพมเพิร์สเนี่ย เลอะฉี่เลอะอึอะไรหรือเปล่า เราต้องทำตอนกลางวันค่ะ เพราะถ้าเราไปทำตอนกลางคืนนะ เพื่อนบ้านโวยวายแน่ๆเลย เพราะว่าร้องบ้านแตกแน่ๆเลย น้องฟินคือเริ่มต้นครั้งแรกก็คือเริ่มจากหลัง2 เดือน คือปุ๊กจะฝึกให้น้องเนี่ยได้นอนเอง ไปกล่อมนู่นกล่อมนี่ พอ2หลัง2 <laughs> เอ้ย อะไรเนี่ย ลูกแม่ทำแม่ลืมอ่ะ แม่ลืมแล้วว่าแม่จะพูดอะไร อ๋อ หลังจาก2 เดือนใช่ไหมคะ คือปุ๊กฝึกให้น้องฟินได้นอนเองก็คือ เวลาให้นมเสร็จปั๊บ ให้นมเสร็จก็จับผ้าเลยได้สักพักหนึ่งแล้วก็เอาไปนอนต่อได้เลยอย่างเงี้ย เล่นเล่นเล่นสักพักแล้วก็ไปนอนต่อ ค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าขั้นตอนเรามีอะไรบ้าง ไปดูเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ สร้างบรรยากาศในห้องนอนให้เหมาะสมค่ะ อากาศก็จะต้องปลอดโปร่งนะคะ อย่างที่เห็นอย่างเงี้ย ปลอดโปร่งนิดนึง เตียงนอนนะคะ ก็คือไม่ต้องมีแบบตุ๊กตาเยอะแยะอะไรมากมาย คือไว้ให้สำหรับเขาค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไอ้ตัวเนี้ยค่ะ เป็นของเล่นนะคะ คือเวลาน้องตื่นขึ้นมาน้องก็จะมาเล่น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 ไปเล่นมา บางทีเล่นไปเล่นมาหลับต่อก็มี <laughs> อันที่3ก็คือตัวดนตรีค่ะ ตัวนี้ดูเสียง จะเปิดเสียงให้ นี่ตัวนี้แล้วก็จะมีแสงไฟด้วยนะคะ ตอนกลางคืนให้กดตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ จะช่วยกล่อมนอนได้ ใช้ได้ดีมากเลย ใช้ตั้งแต่เกิดเลยตัวนี้ อุณหภูมิก็จะอยู่ที่เท่าไหร่องศาใช่ไหม25 องศาเนาะ 25 องศาก็เป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมพอดีเลย แต่คนที่ถามว่าตอนกลางคืนเนี่ย น้องถีบผ้าห่มไหม ถีบค่ะ <laughs> ตัวนี้นะคะก็คือใช้ถุงนอนนะคะ เป็นแบบบาง ใช้ให้น้องนอน น้องก็จะได้ไม่ถีบผ้าห่ม แล้วก็จะไม่รู้สึกร้อน รู้สึกหนาว แล้วสะดุ้งตื่นมาตอนกลางคืนเลย ตัวนี้ใช้ดีมาก ตัวนี้นะคะ ก็คือสามารถทำให้ห้องเราเนี่ยมืดได้อย่างเงี้ย ชึบดู เห็นไหม คือปรับความแสงสว่างให้แบบมีแสงแบบอึมครึมนิดนึง เพื่อที่จะให้ลูกนอนนาน น้องฟินนอนนานก็ ช่วงกลางวันก็นอนประมาณ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงได้บางวันนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือเปลี่ยนแพมเพิร์ส เปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะ เพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยคือเขาจะ ไม่ชอบความเปียกชื้น บางครั้งถ้าเราเปลี่ยนแพมเพิร์สเนี่ยมันจะทำให้เขาแบบรู้สึกนอนหลับได้สบายขึ้น คือไม่มีความเปียกชื้นหรืออะไรอย่างเงี้ย อะ ไม่ให้ดู <laughs> นี่คือ เวลาเขาเปลี่ยนแพมเพิร์สหรืออะไรเขาจะนอนนิ่งมาก เพราะว่าเขาคงเคยชินมั้งกับการที่เราแบบเปลี่ยนอย่างเงี้ยให้บ่อยๆ เย้ ไม่ได้เห็นละสิ ปุ๊กชอบใช้แพมเพิร์สแบบอย่างเงี้ยมากกว่ากางเกงนะ เพราะว่าตอนกลางคืนปุ๊กรู้สึกว่าเวลาเปลี่ยนแพมเพิร์สมันง่ายง่ายง่ายดี คือไม่ต้องมาใช้แบบ เป็นกางเกง ถ้าเป็นแบบกางเกงปุ๊กว่าเหมาะสำหรับแบบไปข้างนอกจะดีกว่า แล้วก็ถ้าเขาเดินเก่งหรือเดินคล่องตัวแล้วใช้แบบกางเกงอะค่ะ ขั้นตอนที่3ก็คือขั้นตอนการพาเข้านอนเฮ้ย เปิดไอ้นี่ก่อนเลย เปิดดนตรี เปิดดนตรี ปุ๊บมันจะมีเสียงเพลงตึ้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 งจากนั้น ปิดผ้าม่านลงมา ปิดตัวนี้ ปิดตัวนี้ลงมา แต่ว่าตอนนี้ปุ๊กจะยังไม่ปิดเพราะว่ากลัวแสงมันไม่พออันนี้หนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย วิธีการก็คือ กล่อมลูกให้นอนก่อนอย่างเงี้ย กล่อมนอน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 กล่อมไปเรื่อยๆนะคะ กล่อมไปเปิดเพลงฟังไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆพอกล่อมนอนเสร็จพอน้องเริ่มแบบว่า เคลิ้มเคลิ้มกึ่งหลับกึ่งตื่น ให้เอาวางลงเตียงเลยค่ะ แล้วถามว่าน้องร้องไหมตอนวางลงเตียงร้องค่ะ ช่วงวันสองวันแรกคือร้องหนักมาก หรือว่าวันแรกจะร้องหนักมาก เพราะว่า น้องยังไม่เคยชินอะค่ะ กับการที่ว่า ต้องอยากอยู่กับแม่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน้องฟินคือ นอนเนี่ยคือไม่ต้องกล่อมแล้วทุกวันนี้เอาวางลงเตียงแล้วก็หลับเลย แต่วันนี้คือจะมากล่อมให้ดู <laughs> ทำอย่างเงี้ยค่ะปุ๊กก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ คือเดี๋ยวมีแป๊บนึงลืมบอก คือจะบอกนิดนึงว่า คือถ้าน้องร้องนะคะ คือคุณแม่ไม่ต้องกลัวค่ะ คือปล่อยให้น้องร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 ้องไปอย่างนั้น เพราะว่าตอนแรกๆเราฝึกความเคยชินให้กับน้อง เวลาไหนที่น้องนอนอย่างเงี้ยน้องจะแบบว่ารู้สึกง่วงเขาก็จะค่อยๆหลับไปเอง พอร้องได้สมมุติว่าร้องนาน 20 นาทีปั๊บ ก็มาเปิดดูน้องค่ะ ก็มาดูเข้ามาดูน้องนิดนึงว่า น้องเป็นยังไงบ้าง เอาน้ำให้ดื่มบ้าง พอนี้ก็กล่อมกล่อมนอนใหม่ แล้วก็เอาวางลงเตียงใหม่แบบเนี้ยทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะหลับเอง ปิดก่อน
The warmth and we are walking
จะมืด นิดนึง นี่นะคะ บรรยากาศในห้องก็จะเป็น
barefoot and free.
อึมครึมอึมครึมอย่างเงี้ย
In your eyes, I see blue skies reflection, and everything is blue and blurry. Kissed by sun, loved by Wings. We're so happy at this lovely place. No sorry.
เดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่างนะคะ ว่ายังไง คือปุ๊กมีตัวช่วยก็คือเป็นกล้องค่ะ คือสามารถส่องดูน้องได้เวลาตอนที่น้องหลับหรือไม่หลับมาดูนะคะ ว่าน้องจะเป็นยังไง นี่จะเห็นน้องฟินอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ดูดูดูเห็นไหม <laughs> ก็จะนอนเล่นอยู่อย่างเงี้ย นี่ไงนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าน้องฟินเริ่มนิ่งแล้ว คือ เขาเริ่มจะนอนแล้วแหละ น้องฟินเขาก็จะหลับ เล่นเล่นเล่นไปอย่างเงี้ย เล่นไปเองจนเขาหลับไป แต่ว่าสิ่งที่สังเกตได้ก็คือน้องจะไม่ได้ร้องไห้อะไรเลย ปุ๊กก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ สามารถช่วยคุณแม่หลาย ๆ ท่านได้นะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเราด้วยนะคะ